ผู้ผลิตเครื่องใช้ในบ้านของจีนพัฒนานวัตกรรมเครื่องใช้ในบ้านอัจฉริยะระบบอัตโนมัติ ด้วยเทคโนโลยี AI ที่สามารถคาดการณ์รวมถึงตอบสนองความต้องการของผู้ใช้ได้อย่างราบรื่น ผู้เชี่ยวชาญของ Xiaomi อธิบายว่า เครื่องซักผ้ารุ่นนี้มีระบบอัตโนมัติ เมื่อประตูเครื่องซักผ้าเปิด ราวตากผ้าจะเลื่อนลงมาอัตโนมัติ นอกจากนี้ยังมีล็อกประตูอัจฉริยะ ไฟ ผ้าม่าน เครื่องฟอกอากาศ เครื่องปรับอากาศ ที่ใช้งานได้โดยอัตโนมัติ รัฐบาลจีนมีแผนใช้งบประมาณกว่า 40,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อกระตุ้นการบริโภค ทำให้อุปกรณ์ดิจิทัลและสมาร์ทโฮมมีความต้องการเพิ่มขึ้น หัวหน้าแผนกวิจัยการค้าปลีกของ JLL China กล่าวว่า Gen Z มิลเลนเนียล และกลุ่มผู้สูงวัย เป็น 3 กลุ่มสำคัญที่ทำให้เกิดโมเมนตัมในตลาดค้าปลีก กลุ่มคนรุ่นใหม่ต้องการซื้อสินค้าเทคโนโลยี อย่างลำโพงอัจฉริยะ สมาร์ทโฮมที่ควบคุมด้วยเสียง ขณะที่กลุ่มผู้สูงวัยสนใจผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพและความปลอดภัย อย่างนาฬิกาอัจฉริยะ ระบบอัตโนมัติในบ้าน ซึ่งอุปกรณ์ที่สามารถสั่งงานด้วยเสียง ช่วยทำให้ผู้สูงอายุใช้ชีวิตได้อย่างสะดวก และยังช่วยลดอุบัติเหตุได้ ด้วย
But what is most important thing,
เทคโนโลยี 5G Internet of Things และ AI
I think, is also the voice control for the older people,
มีส่วน สำคัญอย่างมากในการพัฒนาสมาร์ทโฮมไปอีกขั้น
which could also managing the temperature.
สู่ยุคเครื่องใช้ไฟฟ้าอัจฉริยะที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยี AI